ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอได้คนนี้ถึงแชมป์คาราเกอร์จิ้มนักบอลลิเวอร์พูลควรซื้อเจมี่คาราเกอร์ตำนานกองหลังลิเวอร์พูลออกโรงกระตุ้นให้หงแดงหวนกลับไปยื่นซื้อมาตินซูบิเมนดี้กองกลางทีมชาติสเปนของเรอัลโซเซดาดอีกครั้งในช่วงเปิดตลาดเดือนมกราคมนี้หลังจากพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า เล่นไปแล้ว สิบเอ็ด นัดก่อนพักเบรกทีมชาตินั้นอาร์เนอร์ สล็อตพาลิเวอร์พูลครองจ่าฝูงมี ยี่สิบแปด คะแนนทิ้งแมนซิตี้แชมป์เก่าที่ตามมาเป็นอันดับสองไปแล้ว ห้า แต้มก่อนหน้านี้ซูบิเมนดี้วัย ยี่สิบห้า ปีเคยเกือบที่จะได้มาเล่นในพรีเมียร์ลีกหลังลิเวอร์พูลเข้าใกล้ได้ลายเซ็นในช่วงก่อนเปิดซีซั่นแต่สุดท้ายเจ้าตัวขอเลือกอยู่เล่นให้เรอัลโซเซดาดต่อไป คาราเกอร์แสดงความเห็นผ่านรายการ Stick to Football ว่าหนทางยังอีกยาวไกลผมเข้าใจเรารู้ว่าลิเวอร์พูลไม่ได้ทำอะไรโง่ๆในตลาดซื้อขายนักเตะแต่ถ้ามีอะไรบางอย่างควรทำตอนนี้ก็ทำซะ ซูบิเมนดี้คือนักเตะที่สล็อตต้องการพวกเขาลงเอยด้วยการเอาไรอันกราเฟนแบกไปเล่นตำแหน่งนั้นและเขาก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากแต่ถ้าซูบิเมนดี้เป็นผู้เล่นที่คุณต้องการคุณก็ไปทำเลยคุณอาจไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนี้อีกคาร่าทิ้งท้าย เจมส์เพียสจากดีแอตเลติกยืนยันสโมสรลิเวอร์พูลต้องการเก็บโมฮัมเหม็ดซาลาห์ให้อยู่กับทีมต่อไปตามรายงานจากนักข่าวสายหงแดงตัวพ่อจากดีแอตเลติกเปิดเผยว่าสโมสรลิเวอร์พูลได้ทำการยืนยันความตั้งใจของพวกเขาที่จะมีซาลาห์อยู่ในทีมต่อไปกับทางเอเย่นของเขาแล้วและแน่นอนว่าซาลาห์เองก็ต้องการอยากที่จะอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลต่อไปเช่นกัน ส่วนในกรณีของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนที่กำลังเป็นข่าวใหญ่ในสเปนตอนนี้เพียสเองก็ยืนยันว่าเขาจะไม่ย้ายออกจากทีมในช่วงเดือนมกราคมอย่างแน่นอนเห็นได้ชัดว่าเรอัลมาดริดเป็นทีมที่น่าดึงดูดใจเสมอแต่ตรงกันข้ามกับรายงานในสเปนลิเวอร์พูลยังไม่ละทิ้งความหวังที่จะรักษารองกัปตันทีมของพวกเขาเอาไว้เกินกว่าฤดูกาลนี้ทางนี้เจมส์เพียสยังเปิดเผยถึงสาเหตุว่าทำไมเราถึงยังไม่รับรู้ถึงความคืบหน้าในการเจรจาในเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของเทรนต์อาร์โนซาร่าและเฟอร์กิลฟานไดค์นั่นก็เป็นเพราะซาร่าเฟอร์กิลและเทรนต์ต่างไม่ยอมเปิดเผยเรื่องราวเหล่านี้ ต่อสาธารณชนพวกเขาทั้งหมดต้องการปิดเรื่องความคืบหน้าต่างๆเอาไว้ให้มากที่สุดบางครั้งเรื่องราวเกี่ยวกับสัญญาเหล่านี้อาจถูกนำไปตีแผ่ในสื่อในทางที่ไม่ดีได้ตอนนี้เราจึงเห็นว่าเรื่องราวทั้งหมดถูกปิดเป็นความลับอย่างมาก เจมส์ เพียสจาก The Athletic กับความเชื่อมโยงระหว่างลิเวอร์พูลและออเรเลียง ชอเมนีกองกลางตัวรับจากเรอัลมาดริดในเวลานี้ชัดเจนว่าลิเวอร์พูลมีความสนใจและได้ติดตามดูเขาอย่างใกล้ชิดมาตลอดในช่วงที่เขาอยู่ที่โมนาโกแต่พวกเขาก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้เมื่อเห็นได้ชัดว่าใจของผู้เล่นนั้นตั้งใจที่จะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดมาตลอดเนื่องจากก่อนหน้านี้ทราบกันดีว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจเขาดังนั้นเขาน่าจะตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรหงส์แดงอย่างไม่ต้องสงสัยและเมื่ออนาคตของเขากับเรอัลมาดริดตกอยู่ในความไม่แน่นอนนั่นก็อาจจะทำให้ข่าวเชื่อมโยงกันมามากยิ่งขึ้นแต่อย่างที่ผมบอกไปอาร์เนอร์พอใจกับผลงานของไรอันกราเฟนแบร์กอย่างมากในเวลานี้และผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับจึงไม่ใช่ปัญหาที่ทีมต้องแก้ไขในเวลานี้ไปแล้ว คิโอสควายจากลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันอดีตกัปตันทีมลิเวอร์พูลยอมรับจากใจจริงเลยว่าตอนนี้เขาเห็นบรรยากาศรอบๆสโมสรเก่าของเขาและเขารู้สึกยินดีไปกับนักเตะในเวลานี้ไปด้วยเช่นกันกัปตันเฮนโดมีโอกาสได้เดินทางกลับมาเยี่ยมสโมสรลิเวอร์พูลอีกครั้งหลังจากที่ย้ายออกจากทีมไปและการกลับมาในครั้งนี้เขาก็พบว่าบรรยากาศในทีมและภายในสโมสรนั้นน่าเหลือเชื่ออย่างมากอีกด้วยผมเฝ้าดูพวกเขาเล่นมาเยอะมากในฤดูกาลนี้และแทบที่จะทุกเกมและแทบที่จะทุกเกมที่ผมมีโอกาสดูได้และทีมก็ได้รับการหนุนหลังจากผู้จัดการทีมและทีมงานที่เข้ามาฟอร์มการเล่นก็ยอดเยี่ยมมากทุกครั้งที่ผมดูพวกเขาเล่นพวกเขาดูควบคุมเกมได้เต็มที่เลยทีเดียวผมกลับไปที่สโมสรลิเวอร์พูลเมื่อ สองถึงสาม สัปดาห์ก่อนและได้พบกับอาร์เนอร์ที่นั่นด้วยรวมถึงทีมงานของเขาและเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆด้วย และเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆด้วยพูดตามตรงว่ามันน่าประทับใจมากคุณคงเห็นได้ว่าตอนนี้พวกเขามีพลังที่ดีมากบรรยากาศก็ดีพวกเขาดูแข็งแกร่งมากในลีกดังนั้นจึงเป็นเรื่องดีที่ได้เห็นอะไรแบบนั้นจริงๆ หรือจะเหลือแค่ม้าสองตัวขอขอบคุณบทความจากคอลัมน์ในกะลาครอบโดยพาสต้า การลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ถูกจำกัดให้เหลือแค่สองทีมหลังจากผ่านไปเพียงสิบเอ็ดนัดแล้วเหรอ จ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลมีสัปดาห์ที่ฝันหวานหลังจากเอาชนะแอสตันวิลล่าได้สำเร็จประกอบกับความพ่ายแพ้ของแมนซิตี้ต่อไบรตันและอาร์เซนอลก็ทำได้เพียงเสมอเชลซีหนึ่งต่อหนึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาปัจจุบันพวกเขามีแต้มนำหน้าแมนซิตี้ห้าคะแนนและนำทีมอื่นอยู่ถึงเก้าแต้มหรือมากกว่านั้นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของออปต้าลดโอกาสคว้าแชมป์ทีมของมิเกลอาร์เตต้าเหลือแค่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่เชลซีตามหลังอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ และทีมอื่นนั้นเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผมจะยังไม่ตัดสินใครก็ตามที่ยังอยู่ที่นั่นทีโอวาลคอตอดีตกองหน้าอาร์เซนอลกล่าวผ่าน Match of the Day ลิเวอร์พูลจะต้องสะดุดแน่ๆและพวกเขาจะมีปัญหาอาการบาดเจ็บเหมือนกับทีมอื่น อย่างไรก็ตามทอยดินี่อดีตกองหน้าที่เคยโลดแล่นในพรีเมียร์ลีกบอกว่าถ้าแพ้อีกสักครั้งอาร์เซนอลน่าจะหมดสิทธิ์พวกเขาจะต้องเอาชนะลิเวอร์พูลและแมนซิตี้ด้วย อาร์เซนอลหมดลุ้นแชมป์แล้วหรือยังแฟนๆปืนใหญ่ต่างหวังว่านี่จะเป็นฤดูกาลของพวกเขาหลังจากที่ไล่จี้แมนซิตี้แบบหวุดหวิดในช่วงสองซีซั่นที่ผ่านมาโดยการที่เรือใบกำลังอยู่ในช่วงที่ลำบากจากความพ่ายแพ้สี่นัดติดต่อกันในทุกรายการนี่อาจจะเป็นโอกาสดีที่สุดของพวกเขา แต่ลิเวอร์พูลกำลังทำผลงานได้ดีเกินกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์ สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่โดยเก็บไปถึง ยี่สิบแปด แต้มจากทั้งหมด สามสิบสาม คะแนน เดอะกันเนอร์ตามหลังจ่าฝูงถึง เก้า แต้มหลังจบสุดสัปดาห์เป็นครั้งแรกตั้งแต่วันสุดท้ายของฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง เมื่อพวกเขาจบด้วยการมี ยี่สิบสี่ คะแนนตามหลังแมนซิตี้ พวกเขาดูสิ้นหวังเมื่อสิ้นเสียงนกหวีดหมดเวลาดังขึ้นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ วอลคอตกล่าวว่าความแตกต่างระหว่างอาร์เซนอลกับทีมอื่นในตอนนี้คือพวกเขาทำประตูได้ไม่เยอะแต่ในช่วงเวลานี้ของฤดูกาลสิ่งสำคัญที่สุดคือต้องพิจารณาว่าพวกเขาเล่นได้ดีแค่ไหนผมอยากจะบอกว่าจนถึงตอนนี้พวกเขาต้องเจอกับทีมที่ยากกว่าพวกเขาเจอกับทีมที่อยู่ในครึ่งอันดับบนของฤดูกาลที่แล้วถึงหกเกมและห้าในหกเกมนั้นเป็นนัดเยือน นอกจากนี้พวกเขาก็ขาดมาร์ตินโอเดการ์ดเป็นส่วนใหญ่และพวกเขาก็ยังคงอยู่ที่เดิมกัปตันทีมอย่างโอเดการ์ดได้ลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกครั้งแรกได้แล้วตั้งแต่เดือนสิงหาคมซึ่งคือเกมที่เสมอเชลซีและเขาก็เป็นคนจ่ายบอลให้กาเบรียลมาร์ติเนลลี่ทำประตูได้วอลคอตกล่าวเสริมว่าผู้คนมักจะลืมเรื่องนั้นไปเมื่อพวกเขามองว่าอาร์เซนอลเล่นได้ไม่ดีเท่าปีที่แล้วแต่สำหรับผมแล้วนี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ไม่ควรตัดสินพวกเขาว่าหมดลุ้นแชมป์แล้วพอเมอร์สันตำนานของอาร์เซนอลกล่าวกับสกายสปอร์ตว่าอาร์เตต้าต้องทำให้มั่นใจว่ามันจะต้องห่างเหลือหกแต้มแทนที่จะเป็นสิบสองคะแนนผมคิดว่าพวกเขาจะทำได้ดีในการไล่ตามลิเวอร์พูลให้ทันในตอนนี้ซึ่งอาจอยู่ที่เก้าแต้มไปจนจบเดือนธันวาคมแต่หากไปไกลถึงสิบสองแต้มก็ถือว่าจบเห่คำถามคืออาร์เซนอลจะทำได้ไหมแต่จากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาก็ไม่ได้ให้กำลังใจพวกเขาเลยเมื่อไม่นับทีมที่มีเกมหลงเหลืออยู่ในมือไม่มีใครที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เลยหลังตามหลังจากฝูงเก้าแต้มหรือมากกว่านั้นหลังจากผ่านไปสิบเอ็ดเกม แมนซิตี้ทำได้ในฤดูกาล สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ แต่จ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลก็ลงเล่นไปแล้ว สิบสอง นัดในช่วงเวลานั้นเมื่อพูดถึงคู่แข่งแย่งแชมป์อาร์เตต้าบอกว่าทีมของเขาจำเป็นต้องชนะชนะและก็ชนะเพราะเด็กๆเหล่านี้ไม่เคยหยุดที่จะชนะหากพวกเขาจะชนะทุกเกมที่เหลือในฤดูกาลนี้พวกเขาก็จะจบฤดูกาลด้วยการมีหนึ่งร้อยแต้ม ลิเวอร์พูลจะหลุดโค้งไหมหงส์แดงเป็นทีมที่หกในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่นำจ่าฝูงด้วยระยะห่างห้าแต้มหลังจากผ่านไปสิบเอ็ดเกม ห้าทีมแรกคว้าแชมป์ได้ทั้งหมดรวมถึงลิเวอร์พูลเองในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ด้วยซึ่งเป็นครั้งล่าสุดที่พวกเขานำห่างในช่วงเวลาเดียวกันนี้มีข้อสงสัยมากมายว่าลิเวอร์พูลจะมีผลงานอย่างไรหลังจากที่เจอร์เกนคล็อปกุนซือระดับตำนานออกจากสโมสรเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วแต่พวกเขาก็ยังทำได้ดีภายใต้การคุมทีมของสล็อตอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์กองกลางหงแดงกล่าวว่าก่อนที่ฤดูกาลจะเริ่มต้นผมจะไม่บอกหรอกว่าเราเป็นผู้ท้าชิงแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะเป็นแบบนั้นออปต้าให้คะแนนโอกาสคว้าแชมป์ของเขาอยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นจาก ห้าจุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก่อนเปิดฤดูกาลวอลคอตกล่าวว่าสิ่งที่ลิเวอร์พูลทำได้คือพวกเขาทำประตูได้มากมายอย่างไม่มีที่สิ้นสุดในทีมของพวกเขา หากคุณดูผลต่างประตูได้เสียของพวกเขาเมื่อเทียบกับทีมที่ไล่ตาม มันถือว่ามากมายเลย ดังนั้นมันไม่สำคัญว่าพวกเขาจะเริ่มเสียประตูหรือไม่ เพราะพวกเขาสามารถยิงได้มากกว่าคุณลิเวอร์พูลจะมีปัญหาอาการบาดเจ็บเหมือนกับทีมอื่นหรืออยู่ในระยะที่เกมทั้งหมดที่พวกเขาต้องเล่นในพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนลีกจะเริ่มไล่ตามพวกเขา ดังนั้นมันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการลุ้นแชมป์ แต่พลังโจมตีของลิเวอร์พูลเป็นสิ่งเดียวที่เป็นประโยชน์สำหรับพวกเขา เจมี่เรดแนปอดีตกองกลางหงแดงกล่าวกับสกายสปอร์ตว่าอาร์เนอร์สล็อตคือผู้ชนะครั้งใหญ่ที่สุดในสัปดาห์นี้ พวกเขาต้องรักษาโมเมนตัมเอาไว้ ตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังเป็นฝ่ายได้เปรียบ ลิเวอร์พูลจะพบกับแมนซิตี้ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า เกมดังกล่าวจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่หนึ่งธันวาคมที่แอนฟิลด์ แล้วความหวังของแมนซิตี้ล่ะ เป๊ป กัวร์ดิโอลาแพ้สี่เกมติดต่อกันในทุกรายการเป็นครั้งแรกไม่นับรวมเกมดวลจุดโทษ ในอาชีพการคุมทีมที่เขาคว้าแชมป์มามากมายกับทั้งบาร์เซโลนา บาเยิร์นมิวนิกและแมนซิตี้ เรือใบกำลังพยายามที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นสมัยที่ห้าติดต่อกัน แต่ออปต้าระบุว่าโอกาสของพวกเขาเหลือเพียง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นในการคว้าแชมป์ ทั้งที่ตัวเลขดังกล่าวสูงถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่ฤดูกาลนี้จะเริ่มขึ้น บางทีหลังจาก เจ็ด ปีที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ หก สมัย อาจจะเป็นสักปีที่ทีมหนึ่งสมควรจะได้รับโอกาสนี้บ้าง กวาร์ดิโอลากล่าว อย่างไรก็ตามพวกเขาเป็นทีมที่มีแรงปลายอยู่แล้ว และแพ้แค่ สี่ เกมในพรีเมียร์ลีกหลังช่วงคริสต์มาสตลอด สาม ฤดูกาลที่ผ่านมาเรดแนปกล่าวว่าสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ดูเหมือนเป็นแค่วิกฤตเล็กน้อย นี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ผู้คนพูดว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ใช่ทีมเต็งที่จะคว้าแชมป์ เนื่องจากพวกเขามีปัญหา